สวัสดีครับ ครับวันนี้ตำราหน้าเดียว by English Outline Station กับผมครับมงคลอาจารย์มงคลครับหรือ Mongkoll Channel โดย สรุปของ
บางบางร้านอ่ะเขาจะขอรหัสเราเขาจะขอรหัสแล้วมันไม่รหัสเราบางร้านอ่ะ
ของ ของวันสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็น
เขาจะ add เราแล้วค่อย
เรื่องที่ผมกลับมาทบทวนนะครับ กลับมาทบทวนตัวทั้งสี่ชั้นนะครับสี่ชั้นใช้ประโยคประโยคเดียวนะครับสี่ชั้น
ไม่เหมือนกัน
ซึ่งอาจจะเป็นการพูดแยกให้เห็นว่าอ๋อเวลาจะเปลี่ยนประโยคอดีตกับปัจจุบันนั้นยังไงนะครับ อดีตอย่างไรปัจจุบันเป็นแบบไหนนะครับ ก็นั่นคือคือทำให้สามารถให้เราเราให้เรารู้วิธีการวิธีการใช้เวลาเวลาเวลาเขาถามมาเขาถามเป็นอดีตเราตอบปัจจุบันได้ไหมได้ได้นะครับได้ถามเป็นอดีตตอบปัจจุบันได้ไหมได้เรื่องที่เป็นปัจจุบันแต่ถ้าแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถามเป็นอดีตเราตอบเขามันที่ถูกมันเอ๊ะเราตอบมันคือเรื่องปัจจุบันหรืออดีตอืมถ้าเราตอบเป็นถ้าเราตอบเรื่องปัจจุบันก็ปัจจุบันตอบแต่ถ้าเราตอบเรื่องที่มันอดีตเราก็ต้องใช้อดีตทีนี้ปัญหาอ่าก็คือว่าเราปัญหาที่หนักกว่าการที่จะต้องตอบก็คือการฟังซึ่งสาระสำคัญของการฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรฮะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับที่จะฟังเขารู้เรื่องหรือหรือไม่นะครับสาเหตุที่เราไม่สามารถคุยเขาได้นั่นเป็นเพราะว่าเราฟังเขาไม่รู้เรื่องด้วยแหละฟังเขาไม่รู้เรื่องว่าเฮ้ยเขาพูดว่าอะไรมาวะเขาพูดอะไรกับเราวะเห็นไหมครับว่าฝรั่งบางคนก็พูดเร็วพูดเร็วหนึ่งนะครับพูดเร็วแล้วก็อ่าเราไม่รู้ว่าที่พอเราฟังไม่เข้าใจเนี่ยเราจะใช้คำไหนในการที่บอกให้เขาทวนอะไรเงี้ยนี่แหละคือคือปัญหาหลักๆนะครับในการที่คนอยากคนอยากจะสนสนทนาของผมกับท่านอาจารย์สมคิดวางรากฐานตั้งใจวางรากฐานให้ให้ได้แล้วก็ไปไปฝึกฟังในสถานีต่อไปฝึกฟังได้แล้วก็เราก็จะสามารถโต้ตอบโต้ตอบได้ไอการการฝึกของเราเนี่ยมันสร้างรากฐานจากประโยคที่ง่ายๆทำไมต้องทำประโยคที่ง่ายๆ accessory ยังไม่ต้องเยอะนะครับ accessory เราไม่ต้องเยอะมากเพราะว่านะครับตัวตัวที่เป็น แปดชนิดแห่งคำลำดับที่สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย คือมันก็มีในธรรมชาติของมันอยู่แล้วเวลาภาษาอะไรออกมาแต่ที่เรายังไม่ต้องใส่เข้าไปเพื่อให้เกิดความคล่องในการในการถามตอบเอ๊ะเราจะถามตอบยังไงถึงจะคล่อง เอ่อ รูปแบบปัจจุบัน นะครับใน YouTube จะมีนะครับผมถนัดของอาจารย์ เอ เจ ฮก ผมก็เลยจะย้ำอยู่ของอาจารย์ เอ เจ ฮก แต่จริงๆแล้วคนคนอื่นอาจจะถนัดเป็นอย่างอื่นก็ได้ไปดูอะไรก็ได้ที่เราตัวเองชอบ นะครับที่มีซับไตเติลอยู่ข้างล่างนั่นหมายความว่าคุณต้องจำหลักพวกนี้ได้แล้ว ชัดเจนแล้วนะครับอย่างที่ผมย้ำ เมื่อจำหลักได้คุณไปดู คลิปของ ชาวต่างชาตินะครับ ของต่างชาติที่มีซับไตเติลอยู่ข้างล่างไม่ต้องดูของคนไทยนะครับ ถ้าจำหลักของพวกนี้ได้แล้ว ย้ำเลยนะครับว่าไม่ต้องไปดูของครูคนไทยหรอก เสียเวลาเปล่า นะครับ เพราะเพราะอะไรครับ คุณไปดูของครูคนไทยเนี่ยของติวเตอร์คนไทยเนี่ยมันจะได้สำเนียงคนไทยมันไม่สำเนียงแท้ๆมันไม่ได้สำเนียงไทยถ้าคุณไปดูครูเอ่อไปดูสำเนียงของฟิลิปปินส์คุณก็ได้สำเนียงฟิลิปปินส์เนี่ย ถ้าไปดูฟังของคนใต้สอนภาษาอังกฤษก็จะเป็นสำเนียงคนใต้เห็นไหมครับ ผมบอกย้ำตรงนี้นะครับว่าอย่าไปดูของคนไทย เอเชียอะไรนี้ไม่ต้องดูทั้งสิ้นนะครับไปดูของต่างชาติเลย ไปดูคลิปของต่างชาติ อังกฤษ อเมริกัน แคนาดาออสเตรเลียสี่ชาตินี้นะครับที่มีซับไตเติลข้างล่างที่มีซับไตเติลนั่นเป็นเพราะว่าเราจะได้ง่ายในการที่จะอ๋อเขาพูดเรื่องอะไรเราจะได้ว่าอ๋อคำนี้เขาพูดสำเนียงอย่างเนี้ย a problem บางคนก็พูด a problem a problem ใช่ไหมฮะมันก็จะ เนี่ยจะพูดแม้ทั้งอาจารย์เอเจโฮยังบางทีก็อะบางทีก็เอ อเมริกันนะฮะอาจารย์เอเจโฮอเมริกันบางทีก็พูดอะ a problem a problem เนี่ยมันก็ ผิดไหม เจ้าของภาษาเขาพูดอย่างนั้นมันมีอะไรจะมาวัดว่าผิดว่าถูกเห็นไหมครับก็ฟันธงไม่ได้ และอย่างนี้เป็นต้นนะครับว่าอ๋อเราอย่าไปจับสำเนียงของคนไทย นะครับ เวลาเขาเปิดสอนติวเตอร์เขาเปิดสอนหลายๆติวเตอร์นะครับ เขาก็จะใช้ประโยคที่สำนวนพูดประโยค สองสาม ประโยคทักทายกันพอได้พอนักเรียนได้ประมาณสัก อ่าสักประมาณสัก เอ่อ สองสามเดือนเขาเรียกว่า สองสาม เดือนแล้วเขาก็จะปูพื้นฐานปูพื้นฐานสุดท้ายก็ต้องมาวนพวกนี้อยู่ดี เห็นไหมครับ ปูพื้นฐานแล้วก็วิ่งมาตัวนี้อยู่ดี ปูพื้นฐานเสร็จก็จะไปฝึกพูดฝึกพูดปั๊บเขาก็ฝึกการแต่งประโยคแต่งประโยคสุดท้ายก็ต้องมารูปนี้ไม่มีทางไปอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นได้เลย นะครับ ต่อให้เสียเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะคิดค่าหลักสูตรแพงแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องมาอาศัยพวกนี้ในการวางรากฐานในการสร้างประโยคขึ้นมา ในการแต่งประโยคขึ้นมา ไม่มีไม่มีติวเตอร์ของคนไหนที่ให้จำสำเนียงการพูดโดยที่ไม่ได้วางรากฐานจากการแต่งประโยค แต่งประโยคก็ต้องอาศัยไวยากรณ์เข้ามาช่วย จะหยิบเข้ามาน้อยหรือมากแค่นั้นเอง อย่าลืมนะครับว่า แปดชนิดของคำภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง เขาจะยังไม่ใส่มาตอนแรก เขาจะไม่พูดเข้ามาหรอกว่าโครงสร้างภาษาอังกฤษประกอบด้วยประกอบด้วยแปดชนิดของคำมี subject verb อ่าเขาจะบอก subject ไปเป็นสองคือประธานกับนามทั่วไปกับทั่วไปกับนามกับนามทั่วไป noun กับ pronoun อ่า noun noun กับ pronoun verb adverb noun pronoun verb adverb adjective preposition conjunction อ่า conjunction แล้วก็ interjection เห็นไหมครับแปดชนิดของคำมีอยู่มีอยู่แค่นี้ของภาษาอังกฤษ แต่เวลาเวลาใช้จริงๆ เขาก็จะเอาประโยคที่ฮิตๆมาวางสอนให้กับนักเรียนเพื่อเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าตัวเองไปได้ แต่สุดท้ายจริงๆนะครับ การที่จะไปได้สุดท้ายมันก็ต้องฝึกการแต่งประโยคฝึกการตั้งคำถามคุณจะถามยังไง ถามแบบไหนก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็ต้องมาล็อกเข้าล็อกที่อยู่ดี ในการตั้งคำถามให้เอากริยาช่วยเห็นไหมฮะมันก็จะหมายมีในการตอบถ้าตั้งคำถามด้วยอาการด้วยการเอากริยาช่วยข้างหน้า เวลาตอบต้องตอบด้วย yes หรือ no เท่านั้น ถ้าจะให้ตอบด้วยเหตุหรือผลต้องเอา ดับเบิลยู เอช ทั้งเจ็ดแล้ววะแล้ว how วางข้างหน้ากริยาช่วยอีกทีนึงเห็นไหมครับ มันจะมารูปนี้ทั้งหมดเลย เป็นไปไม่ได้อย่างอื่น เป็นไปไม่ได้อย่างอื่น เป็นไปทางอื่นไม่ได้นะครับ ไปทางอื่นไม่ได้ ฉะนั้นพอไปดูของท่านอาจารย์เอเจโฮกใช่ไหมฮะ เข้ารูปแบบ ในการตั้งคำถามให้เอากริยาช่วยวางข้างหน้าประธาน ในการตอบให้เวลาตอบให้ตอบ yes หรือ no เห็นไหมครับ เหมือนเดิมแต่ไม่มีผิดเพี้ยนเลยที่พูดมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบสี่คลิปเนี่ยไม่มีผิดเพี้ยนเลย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาจารย์ เอ เจ โฮกผมก็ทำของผม ผมเรียนมาจากท่านอาจารย์สมคิด ผมก็แชร์ต่อ อยากให้คนอื่นรู้บ้าง ตัวเองได้ได้ดีอ่ะผมคิดว่าผมได้ดีกับท่านอาจารย์สมคิดมา ผมก็อยากทำให้คนอื่นอาจารย์สมคิดก็บอกเฮ้ยทำเลยท่านมหาทำเลยทำเลย เห็นด้วยเห็นด้วยทำเลยครับ ผมก็หาวิธีว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะไม่ไม่ไม่หายไปไหนก็ทำไปลง YouTube นะครับ ถาม ผมพูดมาตั้งนานพูดมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในพวกนี้เลย ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอดแต่งของของอาจารย์เอเจฮกเลย แต่แต่อยู่ในนี้หมดเลย ตรงหมดเลย ตรงหมดเลยครับ หลักอดีตอดีตปัจจุบันตอบให้วางวางกริยาช่วยวางหน้าประธานเวลาตอบให้เอา yes no วางอยู่ในนี้หมดเลยครับ ซึ่งอาจารย์เอเจโฮก็ย้ำนักย้ำหนาว่าเออไม่ชอบไวยากรณ์ไม่ชอบไวยากรณ์อย่าอย่าไปสนใจไวยากรณ์เนี่ยมาฝึกมาฝึกพูดกับเขาเลยฝึกพูดกับเขาเลยจะได้พูดได้เลยเออาจารย์เอเจโฮพูดไปแนวทางนี้ แต่ผมกับท่านอาจารย์สมคิดว่าโอ้โหถ้าจะพูดไปกับแบบอาจารย์เอเจโฮมันต้องใช้เวลาในการฟังฟังแล้วก็จำจำได้จริงๆในเรื่องที่ที่เขาทำมาเนี่ยผมฟังบอกมันจำได้แล้วเขาถามประโยคนี้เราก็ตอบได้ว่าเป็นอย่างนี้แต่แต่โอกาสที่จะใช้เหตุผลอย่างนั้นเรื่องอย่างนั้นมันก็ไม่ไม่ค่อยเจอในชีวิตประจำวันไม่ค่อยเจอ ผมก็เห็นด้วยอาจารย์สมคิดที่ว่ามาวางรากฐานให้แน่นแล้วก็เปลี่ยนแค่กิริยา เพื่อจะให้จะให้รู้ว่าเรื่องอะไร ถามเกี่ยวกับอะไรก็เปลี่ยนกิริยาเปลี่ยนกรรมเปลี่ยนกิริยาเปลี่ยนกรรมเปลี่ยนนามเปลี่ยนประธานแค่นี้เองก็เราก็ไปได้เพราะเราได้โครงสร้างแล้วนะครับ โครงสร้างแล้ว แต่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็เข้าหลักของอาจารย์เอเจฮกทั้งหมดแหละนะครับเข้าหลักของอาจารย์เอเจฮกทั้งหมดเลย ซึ่งต่างคนต่างทำนะต่างคนต่างสอนต่างคนต่างเรียนมาแต่พอมาจับหลักด้วยกัน เพราะสุดท้ายมันก็เป็นเรื่อง subject กับ verb subject บวก วี เอ ที นะครับ อยู่ที่ว่าใครจะเน้นของใครยังไงอาจารย์เอเจฮกบอกว่าผมต้องมาฟังของผม ฟังประจำฟังทุกวันจะจะพูดได้เองพูดตามผมนะอะไรประมาณนี้อาจารย์เอเจฮกบอกอย่างนี้ท่านอาจารย์สุวิทย์บอกว่าอืมก่อนที่จะไปฟังของอาจารย์เอเจฮกต้องมาเร่งมาจำโครงสร้างมันก่อนเราจะไปง่ายขึ้นเพราะทำให้เราไม่เบื่อถ้าเราไปฟังเลยที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยโอ้โหเมื่อไหร่เราจะรู้เรื่องล่ะเห็นไหมครับอาจารย์สมคิดก็มีเหตุผล ซึ่งผมชอบแนวทางและวิธีการของท่านอาจารย์สมคิดนะครับ แล้วก็สามารถสื่อต่อได้ด้วยอย่างที่ทำมาให้ทุกคนเห็นทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คลิปแล้วครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ